สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ 19 มิถุนายนกันตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมงครึ่งก็เริ่มต้นกันที่ตลาดต่างประเทศก็คือเริ่มต้นกันที่ดาวโจนส์เมื่อวานก็ลบไป 44 จุดนะ ปิดไปที่ 42,171 จุด S&P 500 ปิดลดลงมา 1.85 จุด ปิดไปที่ 5,980 จุด และ NASDAQ ก็คือบวกขึ้นมา 25 จุดนะ ปิดไปที่ 19,546 จุด เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟของราคาน้ำมันเนอะตามที่คุยกันเมื่อวานเนอะเมื่อวานเขามีการลงมาทดสอบบริเวณ 71.83 แต่สามารถยืนได้ก็เลยตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในกรอบบริเวณ 71.83 จนถึงแถวๆบริเวณ 75.15 นั่นเอง กรอบตรงนี้ก็คือถ้าหากน้ำมัน WTI เบรกทางไหนก็คือไปทางนั้นนั่นเอง ก็ถ้าหากเขายังยืนเหนือ 71.83 ได้ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 75.15 ได้ แต่หากบริเวณ 71.83 ยืนไม่ได้ก็มีโอกาสลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ 70 ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมากราฟนี้ก็คือเป็นกราฟของทองคำโคเมกนะทองคำโคเมกตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ 3,396 จุด ซึ่งหลุดตรงบริเวณที่คุยกันเมื่อวานคือแถว 3,404 จุดนั่นเองนะ คือตอนนี้ทองคำเนี่ยถ้าไม่รีบกลับขึ้นมายืนเหนือบริเวณ 3,404 จุดเนี่ยเขาอาจจะลงมาทดสอบ 3,370 นะ และหาก 3,370 เนี่ยเขารับไม่อยู่ ก็อาจจะมีโอกาสลงไปปิด gap แถวบริเวณ 3,340 โดยประมาณนั่นเองนะ แต่ถ้าหากเขาสามารถ rebound กลับขึ้นมายืน 3,404 จุดได้ ก็มีโอกาสขึ้นไป 3,430 ถึง 3,500 ได้เช่นกัน หากใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น BTC USDT นะ ตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ 105,080 จุด ก็เมื่อวานที่คุยกันไว้ว่าเขาอาจถ้าหากเขาหลุดบริเวณ 105,400 ลงมาเนี่ย เขาอาจจะย่อลงไปทดสอบ 13,500 ซึ่งเมื่อวานเขาก็ลงมาทดสอบเนะ แต่ก็ยังสามารถ rebound ขึ้นมาเหนือ 13,576 ได้ ก็จุดเฝ้าระวังของเขาก็คืออยู่ตรงนี้แหละ 13,576 หากยืนได้ก็ยังมีโอกาส rebound ได้ แต่หาก 13,576 ยืนไม่ได้เนี่ย ก็มีโอกาสย่อลงมาทดสอบแถวๆ 101,800 จนถึง 100,000 นั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ต่อมาก็เป็น SET Index บ้านเราเนอะเมื่อวานเขาก็ปิดบริเวณ 1,094.58 จุดนั่นเองเนอะก็ตามที่คุยกันเมื่อวานเนอะคือจุดเฝ้าระวังของเขาคือ 1,110 จุดนั่นเอง หากหลุดแล้วเขาอาจจะลงมาทดสอบแถวๆ 1,090 จุด ซึ่งเมื่อวานเขาก็พยายามลงมาทดสอบแล้วเนอะตอนนี้จุดเฝ้าระวังของเขาใหม่ก็คืออยู่บริเวณ 1,091.72 นั่นเอง หากยืนได้ก็ยังมีโอกาสลุ้นขึ้นไปทดสอบ 1,110 จุดได้ แต่หากบริเวณ 1,091 จุดยืนไม่ได้เนี่ย อาจจะลงมาทดสอบแถวบริเวณ 1,080 จุดโดยประมาณนั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ซึ่งตัวที่ดึงดัชนีลงมาเมื่อวานนี้นะก็คือ นาแอดนั่นเองจ้ะนาแอดแอดวานเนะเมื่อวานนาแอดแอดวานเนี่ยเขาปิดที่บริเวณ 278 จุดนะก็เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เขาหลุดบริเวณ 281 ลงมาเนะก็ลงมาทดสอบเส้น Fibo 161.8% ก็คืออยู่ที่บริเวณ 277 นั่นเอง แต่ยังดีที่เขายังยืน 277 ได้ เพราะหากเขาไม่สามารถยืน 277 ได้เนี่ยอาจจะลงไปทดสอบแถวแถวบริเวณ 270 271 แถวแถวบริเวณนั้นเลยนะ คือเส้น Fibo 261.8% นั่นเอง แต่หากเขาสามารถยืนบริเวณ 277 ได้ก็ยังมีโอกาส rebound ได้นะ แต่ดูทรงแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเลือกทางไหน ก็เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็คือเป็นกราฟของ Gulf Energy นะ ก็ตามที่เคยคุยเมื่อก่อนหน้านู้นเลยนะ ตั้งแต่เขาหลุดบริเวณ 46.50 นั่นเองนะ ก็มีโอกาสลงมาทดสอบแถว 42 43.5 และตอนนี้ 43.5 ก็ยังรับไม่อยู่นะ เขาเลยลงมาทดสอบเส้น Fibo 161.8%ที่บริเวณ 40.50 นั่นเอง และเขาก็ปิดบริเวณ 40.50 ด้วย ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของ GULF ก็คืออยู่บริเวณ 40.50 นั่นเอง หากเขายังไม่สามารถยืน 40.50 ได้เนี่ย ก็มีโอกาสย่อลงไปทดสอบแถวบริเวณ 39 ถึง 38 ได้นั่นเอง แต่หากบริเวณ 40.50 เนี่ยเขายืนได้ ก็มีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบบริเวณ 41.50 ได้เช่นกันนะ ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลให้กับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย